ตัวแรกหมายนี้ครับท่านผู้ชม นี่ กระพงดำครับ หวานเจี๊ยบ จะมาเป็นงานแถวหรือเปล่าครับผม
รับนำพ้นนะระวังนะครับ
น้องเขาจะมาเป็นงานแถวไหมครับ แต่ผมว่างานแถวครับผม ข้างหน้ามีลุ้นครับท่านผู้ชม ไหมครับ โอ้ นี่ สวยงามครับสวยงาม ผมว่างานแถวนี้น่าจะยาวนานครับผม เพราะรู้สึกได้ข้างหน้ามีของครับ น้องเขาชื่อว่าปลากระพงหิน หรือเราเรียกกันว่ากระพงดำ หรือขี้เซาหลายชื่ออยู่ครับผม บางคนก็เรียกหม้อแตก นี่ไงครับข้างหน้าครับผม ข้างหน้าดึงอย่างแรงครับผม งานแถวของพรีเมียมแบบนี้หายากครับท่านผู้ชมครับ สวยงามสวยงาม โอ้โหยังมีอีกครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ อย่างหนักเลยครับตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ ไซส์3ไซส์3 ข้างหน้ายังมีดึงอีกครับผม ถึงเลยครับ ถึงแล้ว โอ้โห โอ้โห สวยจริงๆ ครับผม อุ้ย ตาต่อตาเลยครับผมท่านผู้ชมครับ เขาเรียกว่าติดทุกตาครับ อย่างสุดครับท่านผู้ชมครับ ไม่ได้เงียบแค่นี้นะครับผม ข้างหน้ายังมีอีกครับ เป็นงานแถวที่สุดยอดมาก